ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเพาะเมล็ดมัน เมล็ดผักนะ ขั้นแรกก็คือเราต้องหากล่องแบบนี้ เป็นแบบไหนก็ได้กล่องเป็นอะไรก็ได้ แล้วก็เอาทิชชู่วางลงไป นะ แล้วก็ฉีด ให้ให้มันเปียก ฉีดให้มันเปียก ฉีดให้เปียก ต่อไปเราก็ หามาเราจะเอาเมล็ดอะไรทีนี้พอดีกล่องเนี่ยมันมีว่างอยู่แค่สี่กล่อง กล่องละยี่สิบห้ารูก็ได้เท่ากับร้อยรู ฉะนั้นเราจะต้องทำประมาณหนึ่งร้อยเม็ด อันนี้เราเอา สลัดแก้วก่อน เออสลัดแก้วซัก สักสิบเม็ด เอาเอาเนี่ยหรือว่าจะเอาไม้ ไม้จิ้มลูกชิ้นก็ได้ เราจะเห็นใช่ไหมว่ามันจะเป็นลักษณะ <coughs> เรียวยาว จิ้มลงไป หัวมันจะเป็นเรียวยาว ต้องให้มันเปียกนิดๆเราก็วางเรียง หัวเป็นหัวหางเป็นหาง ต่อไปก็จะเป็นบัต green butterbeer นี่อันนี้อันนี้สลัดแก้วเราจะทำแค่สิบเม็ด นะ อันนี้ green butterbeer เราก็จะทำประมาณสักสิบเม็ดก็จะได้สิบ สิบต้น เอาแค่นั้นก่อน อ่าต่อไปก็จะเป็น red แดง เราจะปลูกแค่ต้นเออเอาแค่สิบต้นทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ เราก็จะต้องวางเรียง วางเรียงให้เขาเรียงเออ ตรงปลายแหลมๆเนี่ยอันเนี้ยตรงเนี้ยคือรากที่เขาจะออกราก เราก็ลงเม็ดผักไว้เรียบร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแปดชนิด นะคะแปดชนิดก็คือมีสลัดแก้ว green butter red แดง green oak ใหม่ green oak Windsor ผักกาดหอมกวางตุ้งผักกาดขาวใหญ่ แล้วเราก็ ฉีดน้ำอีกนิดนึง ปิดฝา แล้วเราก็เอาเข้า เราก็เอาเข้าตู้เย็นในช่องช่องช่องปกติ นะ เอ่อ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ตอนนี้มัน ตอนนี้มันกี่โมงแล้วล่ะ ตอนนี้มันอาตีสักสามโมงเย็น เดี๋ยวก็เป็นสามโมงเย็นพรุ่งนี้เราก็จะเอาออกมาดูว่ารากเขาลอกงอกหรือยัง โอเค เราก็จะเตรียมฟองน้ำไว้เลย วันที่เราเพาะเม็ดเนี่ย เราก็จะเตรียมฟองน้ำ อันนี้เขาเรียกว่าการนวดฟองน้ำ นวดให้ ให้ ให้น้ำมัน ให้ฟองน้ำเนี่ยมันฉ่ำไว้ แล้วก็แช่เอาไว้อย่างนี้เลย แช่เอาไว้อย่างนี้ แช่เอาไว้อย่างนี้ โอเค นำออกมาแล้วนะคะ ออกมาจากตู้เย็นครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นำออกมาจากตู้เย็น เราจะเห็นว่า รากยังไม่งอก เห็นไหมคะ รากยังไม่งอก โอเค <coughs> ปิดฝาไว้ เหมือนเดิม แล้วเราก็วางเอาไว้ปกติ ในบ้าน ปกติ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูใหม่ อ่า ตอนนี้ ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เอาแค่ช่วงเช้าเราก็จะมาดูว่ารากเขางอกหรือเปล่า อ่า เห็นไหมคะ เปิดสว่าง เราจะเห็นว่า รากเขาเริ่มงอกแล้ว เริ่มงอกแทบแทบทุกเม็ดเลย นะ อันนี้ผักกาดขาว ผักกาดขาวใหญ่นี่อันริมสุดนี่ ท้ายสุดนี่ก็ยังไม่ค่อยลอก ยังไม่ไม่ค่อยงอกเท่าไหร่ อันนี้จะนานสักนิดนึง แต่อันนี้นี่งอกหมดละ เห็นไหมรากเขาจะงอกหมด นี่คือรากงอก โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทำพิธีเอาลงฟองน้ำกัน เรา เราเพาะเม็ดมันไว้ ในตู้เย็นหนึ่งคืน เอาออกมา ไว้ข้างนอกโดยการปิดฝาอีกหนึ่งวันนะคะ รากก็จะเริ่มงอกเห็นไหมคะ รากงอกยาวๆ สีขาวๆ เราทีนี้เราจะมาเอาเม็ดเนี่ยลงฟองน้ำ ฟองน้ำเนี่ยมันจะมีร่องของมันอยู่ มันจะมีร่อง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 ของมันอยู่ นะคะ เราก็เอาส่วน เราก็เริ่มเริ่มเริ่มเอาลง โดยการที่ มันจะมีรากขาวๆ เอารากขาวๆเนี่ยลง เราก็แง้ม แง้มฟองน้ำออกมา แล้วเอารากในจิ้มลงไป เอารากจิ้มลงไป เรียงไป เรียงตามลงไป อันนี้รากยาวมาก ให้ให้ตัวเม็ดมันโผล่ขึ้นมา แต่ให้รากเนี่ยอยู่ในฟองน้ำ เนี่ยนะคะ รากจะยาวมาก ทำพวกนี้ต้องใจเย็นๆ ใจร้อนไม่ได้ มันจะมีแถวของมันอยู่ อันไหนที่ อันไหนที่รากเขายังไม่แตก เราก็ทิ้งเอาไว้ก่อน <coughs> แล้วเราค่อยมาเสริมเอาทีหลัง มาเสริมใส่ฟองน้ำเอาทีหลัง ทำไปเรื่อยๆ จนหมดฟองน้ำ ฟองน้ำมันก็จะมีทั้งหมด เก้าสิบสาม หลุม แล้วเพาะ แล้วเพาะ แล้วเพาะเม็ดเอาไว้ก็อยู่ประมาณนั้นน่ะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้งอกทุกเม็ด บาง บางเม็ดอาจจะไม่งอก พอเราใส่ลงไปเนี่ย พอ พอรากมันเข้าไปอยู่ในโฟมเนี่ย ไอ้ใน ใน ในฟองน้ำเนี่ย เนี่ย ต้นมันก็จะโผล่ออกมา ตัวเม็ดที่มันนั่นก็จะโผล่ออกมา นี่คือเม็ดที่เราลงฟองน้ำไว้แล้ว เราก็จะเรียง ทีนี้เม็ดบางเม็ดเนี่ย เขายังไม่ลอกงะ เอ่อ รากยังไม่งอกออกมา เราก็เก็บไว้ก่อน เราก็เก็บเอาไว้ในที่ร่มปิดฝา แล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็อาจจะงอก พองอกแล้วเราก็จะเอามาเรียงต่อจากอันนี้ แต่อันนี้นี่คือ <coughs> ฟองน้ำนี่เรียงหมดแล้ว เรียงได้ประมาณนี้ ทีนี้ เราก็ใส่น้ำ ใส่น้ำให้เต็มฟองน้ำให้น้ำนี่อยู่ให้น้ำนี่อยู่ในระดับฟองน้ำให้น้ำอยู่ในระดับฟองน้ำแล้วก็ฉีดอย่าให้หน้าฟองน้ำเนี่ยแห้ง นะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเราจะเอาไว้ที่ร่มก่อนจนฝ่าเขาจะแตก แตกออกมาเราถึงจะเอาออกดักแดดแต่ว่าตอนเนี้ย ตอนเนี้ยก็คือเดี๋ยวเราจะใส่น้ำแล้วเราก็จะเอาวางไว้ในบ้านนี่แหละปกตินี่เลยให้เขาแตกยอดออกมาก่อนแต่เราต้องใส่ฟองใส่น้ำให้ให้ถึงขอบ ใส่น้ำให้ถึงขอบฟองน้ำนะ อ่า เราใส่น้ำไว้สาม เอ่อหนึ่งสามส่วน ให้ได้สามส่วนสี่ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ล้นนะน้ำ <coughs> พอเราใส่น้ำเสร็จแล้ววันที่วันที่เราลงฟองน้ำ เรานับเป็นหนึ่งนับเป็นหนึ่งวัน งั้นวันนี้วันที่สิบเราเริ่มปลูกวันที่สิบมกราหกหกนับเป็นหนึ่งวัน แล้วเดี๋ยวพอเรานั่นเสร็จแล้วเราก็ใช้ฟอกกี้ฉีด ฉีดเขาอยู่เรื่อยแล้วก็เอาเขาไปไว้ปกติไม่ต้องโดนแดด โอเค อ่าผ่านมายี่สิบสี่ชั่วโมงละวันนี้วันที่สิบเอ็ดมกรา เขาก็จะ โตขึ้นมาอีกนิดนึงแตกยอดขึ้นมา อ่าเริ่มแตกยอด แตกใบอ่อน เริ่มแตกใบอ่อนละ